เป็นพวกของเหลวอยู่ข้างใน
อืมครับ มีวาสนานะเนี่ยได้ใช้เครื่องมือแพงแพนด้า
อืม
<laughs> โอเค
โอเค
ครับ
ไม่มีตัวลูก confirm ว่าไม่มีตัวลูกเนาะเพราะว่า
ครับ
ไม่อย่างงั้นเดี๋ยว
สไลด์สไลด์รูปไปได้เลย
เนี่ยค่ะเป็นมดลูกอักเสบก็ เป็นก้อนๆข้างในก็จะเป็น หนองก็จะเห็นว่าเส้นเลือดมันเลี้ยงทุกอันเลยค่ะเส้นเลือดมันเลี้ยงทุกอันเลย
อืม ก็เกิดจากการฉีดยาคุมอย่างว่าใช่ไหม
ฉีดยาคุมใช่ค่ะฉีดยาคุมแล้วก็อันเนี้ยคือทิ้งไว้ค่อนข้างนานเนาะเพราะตอนแรกเราเข้าใจว่าเพราะมันมีความใกล้เคียงกับท้องนะคะ
อืม อ่าใช่ อ่าฮะ
ก็นึกว่าเป็นตัวอ่อนก็เลยปิดเอาไว้ก่อนทีนี้ก็รอบนี้จะเห็นว่าข้างในเนี่ยเป็นหนองแล้วก็เนี่ยเส้นเลือดมันเลี้ยงทุกเส้นเลยก็คือนิดนึงก็เลือดก็จะไหลตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อ่าอ่าเสียวเสียวแตกไม่ได้ไม่ได้แบบขยง
ค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการคนบ้าหมาบ๊องทางช่องคนบ้าหมาบ๊องและร้อยแปดแชร์นะครับ และก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะฮะที่ว่าด้วยเรื่องของการพาสัตว์เลี้ยง มาทำหมัน <laughs> เมื่อไหร่จะหมดก็ไม่รู้ แต่ว่ามันก็มีแค่นี้แหละที่กับการที่เราจะต้องพาหมาไปหาหมอไปคลินิกอะไรเงี้ยนะครับ เทียบกับคนนี่ก็คือ ยิ่งเด็กอ่อนๆนะ หรือว่าคนอายุมากๆอะไรเงี้ย คือจะเยอะมากจะไปบ่อยมากอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตอนแรกว่าตั้งใจว่าจะไม่ถ่ายคลิปนะครับ รอบนี้นะ แต่ว่ามันมี complicate นะ มันมี เอ่อ unexpected <laughs> unexpected อ่ะแบบมีสิ่งที่ไม่คาดคิด โอ้ย เพลง โอ้ยมันจะติดลิขสิทธิ์ไหมนี้เป็นเรื่องความเร็วเอานะ <coughs> มันมีสิ่งไม่คาดคิดเกิดขึ้นหลายอย่างนะครับ ก็ตัวนี้ถ้าจำกันได้เนี่ย คือแพนด้าใช่ไหมเป็นหมาเพศเมีย หมา หลงมา ไม่ได้หลงหรอกมันเลือก มันเปลี่ยนบ้านอ่ะ มันเลือกบ้านใหม่ของมันเองอะ <laughs> อะไรเงี้ย แล้วเราก็ เอ่อฟูมฟักไว้สักระยะหนึ่งให้มั่นใจว่าเออนางจะอยู่กับเราจริง ๆ นะอะไรเงี้ยนะครับ เอ่อโดยที่ยังไม่ได้พามาทำหมันทันทีนะแล้วคราวนี้พอแบบมั่นใจว่าอยู่อยู่กับเราแน่ๆแล้วอะไรเงี้ย ก็พามาทำหมันนะครับ แต่ว่าหมอก็แจ้งว่าอันนี้เราเท้าความให้ฟังสำหรับบางคนที่อาจจะไม่ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ หมอก็แจ้งว่าน้องท้องอยู่ ขออนุญาตไม่ไม่ทำบาปอะไรเงี้ย ก็ปิดแผลกลับเหมือนเดิมพากลับเสียเงิน ตอนนั้นรอบนั้นเสียแปดร้อยหมอคิดแค่แปดร้อยอ่ะก็ยังดีใช่ไหม แล้ววันนี้เราก็แต่เราอ่ะบอกหมอแล้วเราค่อนข้างมั่นใจเพราะนางติดติดเรามาก แต่ว่าก็ไม่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่คือถ้าหมาโดนทับมา <coughs> มันจะมีร่องรอยของอวัยวะเพศที่แบบว่าบวมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออ เราก็เลยคิดว่า บอกหมอไปว่าแบบไม่ไม่โดนแน่ไม่โดนทับแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับอืมซึ่งเราก็ยืนยันแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าหมอก็อ่ะก็เชื่อความหมอไม่เป็นไรเอากลับมาเอ่อมอนิเตอร์สังเกตการต่ออีก ตอนแรกว่าเราว่าจะให้เวลาแค่เดือนเดียวเพราะว่าเพราะว่ามันมีมันมีประเด็นเรื่องเอ่อเรื่องอื่นด้วยที่จะต้อง concern เพราะว่าถ้าถ้ายังไม่ท้องเนี่ย มันก็อาจจะไปท้องตอนหลังจากหลังจากที่แบบว่าที่หมอบอกที่พามาทำหมันคราวนั้นใช่ไหมเออ หนึ่งนะสองก็คือถ้ามันไม่ใช่ท้อง ถ้าไอ้ ก้อนที่คลำเจอไม่ใช่ท้อง อ่ามันจะอันตรายแค่ไหนนะครับซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะครับวันนี้เราพามาหาหมอรอบที่สองก็คือ นางเริ่มเป็นมดลูกอักเสบเราจะไม่ใช่เริ่มกำลังจะแตกอยู่แล้วอีหนองที่อยู่ข้างในอะไรเงี้ยคือแบบ หมอเขาบอกว่ามันมี <coughs> มีเส้นเลือดมาเลี้ยงอะไรเงี้ยมันมันเป็น feel เหมือนกับ เออเหมือนกับซีสเนาะ เออไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นั่นแหละมีเส้นเลือดมาเลี้ยงแล้วมันก็คือแบบว่าเติบโตอะไรเงี้ยนะฮะเออแล้วมีหลายก้อนด้วยมีหลายปมอะไรเงี้ยนะครับโอ้น่ากลัวมาก insert ภาพปิ้ง นะฮะ แล้วก็เอ่อรอบนี้มา มาด้วยความที่แบบว่าจะมาต่อ <laughs> จะมาต่อราคาหมอเพราะว่าเอา พาพามาแต่ละทีนะครับไหนจะค่าเวลาค่าเสียเวลาไหนจะค่าน้ำมันไหนจะค่าทำหมันเอ่อที่ต้องจ่ายอะไรเงี้ยนะครับเออเราก็เลยแบบอืมจะต่อราคาหมอเลยแหละรอบนี้อะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าหมอก็รับผิดชอบนะครับด้วยการที่หนึ่งคือเอ่อสัก เอาอุลตราซาวด์อัลตราซาวด์ให้นะครับก่อนที่จะเริ่มผ่าเพราะว่าเขาคลำดูรอบนี้เขาก็คลำอีกนะครับคลำโดยที่ยังไม่ผ่าก็เจอก้อนซึ่งก็คือก้อนก้อนอีนี่แหละก้อนมดลูกอักเสบนี่แหละนะครับ แล้ว สองก็คือหมอเอ่อ ไม่คิดค่ายานะครับซึ่งยารอบนี้ให้มาสามตัวเลยทีเดียวเชียวนะครับเป็นยาแก้อักเสบหนึ่งตัวไม่มียาแก้ปวดเนาะที่หมอให้แล้วก็เป็นยาบำรุงเลือดหนึ่งตัวและยาห้ามเลือดอีกหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าเอ่อ มันมันเป็นก้อนใหญ่แล้วต้องผ่านานผ่านานมีแผลนานเลือดก็ไหลนานนะครับแล้วก็ต้องผ่าแผลใหญ่เพราะว่าก้อนมดลูกอักเสบมันก้อนใหญ่อะไรเงี้ยเออก็เลยก็เลยเสียเลือดเยอะแล้วก็มีแผลที่ ใหญ่กว่าปกติอะไรเงี้ยนะครับเพราะว่ามดลูกมันไม่ปกตินะมดลูกปกติก็คง ก็คงเล็กๆมั้งประมาณแบบ เท่าไหร่อ่ะสองนิ้วเหรอไม่รู้ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันเออประมาณนั้นนะครับโอเค ก็ยังต้องไปลุ้นกันอีกนะครับว่าจะรอดไหมอะไรเงี้ยเออนี่แหละเป็น คือโอ้ยเหนื่อยทุกครั้งเลยที่จะต้อง เลี้ยงหมาแล้วก็พามาทำหมัน แต่ว่าไม่เป็นไรแค่ครั้งเดียวนะฮะก็แล้วก็ตอนทำวัคซีนแค่นั้นแหละ เสร็จแล้วเขาก็อยู่ของเขาไปได้เองยาวๆไม่ไม่มีอะไรง่ายกว่าคนเยอะ แต่ว่าก็ก็ไม่ควรจะเอามาเทียบกันนะนะโอเคอ่ะไม่เป็นไรเล่าให้ฟังเฉยๆนะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย แล้ว เอ่อซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว insert อย่าลืมบอกตัวเอง insert ตอนที่อัลตราซาวด์แล้วก็เอ่อตอนหมอ อธิบายเรื่องมดลูกอักเสบนะครับ ที่มันแบบเป็นปมๆก้อนๆหลายๆก้อนอะไรเงี้ย โอเค บ๊ายบาย
แพนด้า คอยอยู่นี่เด้อเนี่ยจะไปซื้ออาหาร อร่อยอร่อยมาให้กินนะ อาหารกระป๋องอ่อนๆอร่อยอร่อยนิ่มๆเนาะ โอเคเลย